ครับก็วันนี้ได้มาทำการส่งรถ Nissan X-Trail นะครับที่จังหวัดลพบุรีก็มาส่งถึงมือพี่จักรพงศ์เลยนะครับ ก็วันนี้ขอทราบความประทับใจของการบริการของเราหน่อยพี่รู้สึกยังไงบ้างกับการนะครับบริการของเรา
ครับผมก็ รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับอันนี้อยู่ตั้งลพบุรีก็คุณบอลก็อยู่ตั้งไกลนะครับก็ยังมาส่งนะครับก็รู้สึกประทับใจมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เนื่องจากเป็นรถที่ศูนย์ขายเองครับก็มีความประทับใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือดีครับ
ครับก็ไว้โอกาสหน้าให้น้องบอลได้ดูแลคันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณพี่จักรพงศ์มากๆนะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับ